สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วจ้าได้แกงหวายใส่หนังเด้อพี่น้องถาดใหญ่ๆมาพี่น้องยับเข้ามากินนำกันจ้า จังใดกะซดน้ำซิมก่อนเนาะพี่น้อง นัวพี่น้องแซ่บถึงใจจ้ะ มื้อนี้เอาใจคนมักขมเด้อพี่น้องแกงหวายนี่แซ่บจ้ะโอ้ยพี่น้องจ้า ฝูงบินต่ำมื้อนี้สมันหลายแท้เนาะพี่น้องมา คุยคำใหญ่ๆแซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม ขมอำลำพี่น้องแซ่บคัก อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง ลูกโดดพี่น้อง จำน้ำกันนะบาน แซ่บพี่น้อง แมงวันก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้แมงวันหลายคัก สดคำใหญ่ๆจ้ะ แซ่บพี่น้อง ถึกใจเด้อพี่น้องคนมักกินขม ขมอำลำแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม สดน้ำแห้งแซ่บไปใหญ่พี่น้องเอ้ย อื แซ่บพี่น้องลองเบิ่งนะจ้ะถ้าผู้ใดบ่เคยแกง หวายใส่หนังเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งจ้ะแซ่บคักพี่น้องจ๋า กะนะคุยกับลูกโดด คำใหญ่ๆจ้ะ ไหลแมงวันมื้อนี้ มันมืออีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บ บางคนเนาะพี่น้องแกงหวายเพิ่นก็แกงใส่ไก่ ใส่เห็ดเนาะพี่น้องแต่อีสานคนบ้านจานมื้อนี้แกงใส่หนังเด้อพี่น้องแซ่บนัวค่ะอีหลีจ้ะ แซ่บจนลืมบ้านเลขที่แล้วเด้อบ้านเลขที่แล้วเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีจ้ะ มาลูกโดดพี่น้อง แห้งคัก แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองไปแกงเบิ่งเด้อแกงหวายใส่หนัง แซ่บคัก มื้อนี้ก็มีแต่คำว่าแซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง